กินเป็นเม็ดเป็นลูกแบบนี้เลย
แบบไม่ต้องปอกเปลือกเลย ก็แล้วแต่
ก็อร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annieonearth นะคะ
เย้
วันนี้เรามาทำอะไรกันการ์ตูน
วันนี้นะคะเฮ้ยหัวเมย์วันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บส้มกันนะคะทุกคน
การ์ตูน ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สวนส้มยอดดอยค่ะเดี๋ยวแล้วก็ยังมีอันเนี้ยเขาก็มีให้ที่นี่นะคะ หมวกเนี่ยก็มีให้แล้วก็หันไปดูค่ะ
accessory
รองเท้าบูทค่ะ ก็มีให้ขอเชิญแขกรับเชิญเก็บส้มทั้งสองคนด้วยค่ะ มาดู costume ของทั้งสอง
ไหนกล้องคะอ๋อทางนี้
นี่นะคะ ดูสีส้มคือลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ยถ้าเทียบกับหน้าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันนี้เขายังไม่ให้เก็บปะ
ใช่
<laughs> ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ อ๋อ
พี่พรเก็บไปสี่โลแล้ว
ตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ขอโทษนะพาตากล้องเดินแบบลำบากอะ
มึงเราลองชิมสักลูกไหม
อ่าแอนมีวิธีเก็บส้มยังไง
โอเค นี่ค่ะ ส้มที่เราเก็บมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คนชิมนะคะ อ๋อ กินไม่ได้ ทุกคนทุกคน อันนี้ <laughs> ก็ยังกินไม่ได้นะคะ ตัดให้ดูเป็น sample เฉยๆ
เราต้องรออีกประมาณกี่วัน
ต้องรอประมาณ
กินได้
สามสี่วัน
สามสี่วัน
ให้มันลืมต้นให้มันลืมต้น
ขอโทษนะมันลืมต้นได้ไงก็มันเกิดตรงเนี้ย ฝากหน่อยนะ
การ์ตูน
อย่าบอกใครนะว่ากูกินไปแล้วลูกนึง
พูดดี โอเค เราเข้าไปดูข้างในค่ะ
นี่ที่มันที่มันอยู่สูงๆมันก็จะยิ่งหวาน
อุ้ยนึกว่าใหม่ดาวิกานะเนี่ย
อ๋อ มาแล้วคะ มีคนทักบ่อยค่ะ
เดี๋ยวมานะ เขาต้องไปแต่เก็บส้มก่อน
จริงจังไปไหนเนี่ย
นะคะจะลองกินแล้วนะคะ
ให้
แป๊บนึงขออีกลูกไปอีกกี่
ทำไมคะ
น้ำเยอะมากค่ะอร่อยมาก
อ๋อ
อร่อยจริง
อร่อยจริงป้าขอกินหน่อย
ไม่อร่อยจริง
เฮ้ยเดี๋ยวขอลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดให้ตากล้องชิม เด็ดให้ เดี๋ยวอันนี้จะชิมเองนะคะ
อืมอร่อยจริง
น้ำมันเยอะ
นี่ค่ะทุกคนดูส้มของอันนี้นะคะ มันอร่อยมากเลยนะคะอันเนี้ยเป็นส้มที่แบบดีคือใครมาแปลว่าแบบเอาไปทำน้ำส้มต้องอร่อยอืม
หอมติดมือ
คือ หรือไม่ต้องกินเป็นน้ำก็ได้กินเป็นเม็ด เป็นลูกแบบนี้เลย
แบบไม่ต้องปอกเปลือกเลย
<laughs> ก็อร่อย
ก็แล้วแต่
แต่เป็นส้มที่น้ำเยอะจริงๆ
เรามี challenge นะคะ ให้ไปเลือกส้มมา แล้วก็เอามานั่งกินกันสามคน
มึงอะไปเอากรรไกรมาก่อนเถอะ
โอเค โอเค เราจะไปเลือกส้มกันมาค่ะว่าลูกไหนที่เราเลือกเนี่ยหวานที่สุด ผู้ที่ชนะนะคะ ก็จะ ได้น้ำส้มคั้นหนึ่งแก้วไปเลยค่ะ ฟรีฟรี โอเคนะคะ เข้าร่วมไหมคะการแข่งขัน
ค่ะอยากได้น้ำส้มฟรีค่ะ
ไม่
โอเคค่ะ ตอนนี้
แต่ตอนนี้เตี้ยไปแล้ว เก็บได้หนึ่งส่วนแล้ว
จริง
<laughs> ชาวสวนมันจะเอา
เขาเก็บไปสิบห้าโลแล้วค่ะไม่เคยไปชั่งเขาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วไปรอที่รถละ
โอเคค่ะ ตามมาเลย ป้าการ์ตูน
เป็นตากล้อง
ขึ้นบันไดไปเก็บด้วยนะ
ปีนขึ้นอะไรไปเก็บด้วยเหรอ
ได้ลูกนี้มา
แอนนี่อยากได้ส้มลูกนั้นมากทุกคน เห็นไหม มันเด่นมากเลยอะ เราต้องให้เจ้าของร้านชิมว่าลูกไหนอะหวานที่สุด
นี่
หวานมาก
ลูกนี้
มา มา มา
ยังไม่ถึงก่อน
เตรียมรับ เตรียมรับ
ไม่ไม่ กิ่งใกล้ๆอะกิ่งใกล้ๆ
เอ้ย
กิ่งนะ
ไปอีกแล้ว
ไปเลย ไม่ไม่ไม่เนื้อเราเราดีดีเราดี
ทุกคนชูลูกของตัวเองขึ้นมา
ทุกคนก็ได้ส้มที่จะมาแข่งขันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ย present ส้มของตัวเองสักนิดนึงค่ะ เริ่มจากการ์ตูนก่อนเลยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นส้มนะคะ ลูกเดียวแล้วก็ลูกแรกนะคะ ที่เลือกจากสวนนี้ก็คือไม่ได้แบบมองตาดูลูกอื่นเลยก็คือ ก็แบบคนรักเดียวใจเดียวค่ะ คนใดที่ถูกเจียวคือ
จงใจ
อันนี้
คนเดียวที่ถูกใจ
อ๋อ แป้ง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  ใส่เอฟเฟกต์ โอเคค่ะ
หวานแน่นอน
ตามพี่พลอยค่ะ
หอม
ลูกนี้นะคะ ก็เดินไปที่จุดชมวิวเสร็จแล้วหันมา เฮ้ย ใช่เลยค่ะ เลยเดินกลับไปเก็บค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เรามี situation แบบต้องเห็นวิวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเออยืนูดูแล้วก็อุ้ย
อ่าต้องไปยืนด แล้วก็ปุ๊บเห็นเลยหยิบเลย
เหมือนกับการเลือกคนที่รัก
ใช่อย่างนี้แหละ
แค่เห็นครั้งเดียวก็ใช่เลยนะคะ ส่วนของไอ้นี่นะคะ
อันนี้คือเลือกแล้วเลือกอีก หลายต้น
อันนี้นะคะก็คือส้มที่แอนนี่เลือกมานะคะ สังเกตได้ว่ามันจะมีสองสีค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสองรสชาติในลูกเดียว
พอละหมดเวลา
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะหวานนะคะ แล้วอันนี้ก็จะแบบซ่อนเปรี้ยวหน่อยๆ ก็เหมือนกับนิสัยของเราที่เป็นคนหวานหวานซ่อนเปรี้ยว
รู้ได้ไงยังไม่ได้แกะกินเลย
เอ้า แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปให้เจ้าของร้านชิมด้วยค่ะ จะเอาส้มไปชั่งกันนะคะ
ซื้อส้มค่ะ
ซื้อส้ม
เราจะให้คุณพี่เขาชิมแล้วนะคะ ดูว่าลูกไหนของใครหวานที่สุดนะคะรบกวนชิมให้พวกเราหน่อยนี่ค่ะเดี๋ยวพี่ลองชิมของหนูก่อนนะคะ
อันอันนี้มันจะฝ่อหน่อย
เอาไม่เอาค่ะเอากลับมา
กลัวแพ้เหรอ ไม่ใช่ กลัวแพ้เหรอ
มั่นใจมากอ่ะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะจำรสชาติด้วยนะคะ
อันสุดท้ายอร่อยกว่า
อันนี้ของพี่โหวตอันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันแรกมันมันจืด
จืดๆหน่อย
จะจืดหน่อย อันที่สองก็อร่อยขึ้นมานิดนึง แต่อันที่สามหวานกว่า
พี่ก็โหวตอันที่สามเหรอคะ
อันที่สามอร่อยค่ะ อันนี้อันที่หนึ่งค่ะ
พี่พลอยเชิญรับรางวัลค่ะ น้ำส้มฟรีหนึ่งแก้วค่ะ
เย้ค่ะ
ส้มแก้วหนึ่งค่ะ
ส้มฟรีค่ะ
เดี๋ยวให้ผู้ชนะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะผู้ชนะ
ไม่เคยแพ้ค่ะ
ผู้ชนะมันรู้สึกอย่างนี้เหรอ
สวัสดีค่ะนี่คือสวนส้มยอดดอยนะคะ เดี๋ยวฝากให้ทุกคนมาช่วยเที่ยวกันสวนส้มกันเยอะๆนะคะ เราเป็นสวนส้มที่เดียวที่สวยและก็ดกค่ะ
ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นคลิปเล็กๆของพวกเรานะคะ ที่มาเที่ยวสวนส้มยอดดอยกันค่ะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็มาตามกันได้นะคะ ที่นี่ก็ให้เก็บส้มอะไรกิจกรรมอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอนนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามแอนนี่ทาง ไอ จี แล้วก็กดไลค์ กดไลค์ไปหรือยัง วันนี้ไปละ บ๊ายบาย เราผู้เสพความตาย คนขายซาลาเปา ผมให้มาดิไม่ต้องใส่ปะ เชฟครับ